วันนี้ก็ รถนะครับ รถพวกแฮชแบ็กยอดนิยมนะครับ ก็ส่วนมากก็จะ พวก5ประตูนะครับ5ประตูก็ ส่วนมากก็ อยากให้พื้นที่เยอะนะครับ ก็ โช้คก็จะน้อยครับ พอโช้คน้อยก็ใช้พวกน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ก็ ลำบากครับ เป็นสนิมก็ไม่ออกนะครับ เป็นสนิมไม่ออกแล้วเราก็ บางทีเราก็จะบีบแกนโช้คนะครับ ใช้หกเหลี่ยมล็อกบางทีหกเหลี่ยมสนิมก็รูดครับ เป็น10-20 ปีแล้วบางทีเราจะหนีบแกนโช้คเจาะลูกยางหนีบแกนโช้คด้านบนเอาคีมล็อกจับ เราต้องจับช่วงบนนะครับ อย่าไปจับช่วงกลางช่วงล่างไม่ได้เพราะว่า โช้คทำงานซีลก็จะเสียนะครับ แต่ คีมล็อกเราไปจับช่วงนี้ได้นะครับ แต่ไอ้รุ่นนี้ดัน งานงอกก็คือว่าก็ คือเบ้าเขาเป็นเหล็กนะครับ เบ้าเขาอันนี้เป็นพลาสติกนะครับ แต่เบ้าตรงนี้ดันเป็นเหล็ก เราก็เจาะไม่ได้ แต่ถ้าเราเจาะจับตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าคีมล็อกบีบถึงเอาผ้าพันก็อันนี้ก็จะทำให้ ผิวไม่เรียบครับ โช้คลุดขึ้นลงซีลก็รั่วนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้นะแล้วก็ขี้เกียจเจาะเหล็กนะเจาะเหล็กโอ้ลำบาก ก็เลยลองนะ คอม้าจับนะครับ คอม้าจับก็อย่างว่าคนเดียวก็เอาเชือกมัดครับ เชือกมัดก็ มัดดึงไว้ครับ ตาม ออกซ้ายนะครับ ก็ ออกซ้ายก็ หน่วงไปข้างซ้ายนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยครับ บางทีก็มาจากป้ายแดงเลยครับ บางทีป้ายแดงก็ลูกยางก็ดังกุ๊ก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 นะครับ ทีก็ไม่มีขายแล้วก็ต้องอะไหล่เทียบนะครับ ซ้อนเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ เราอะไหล่เทียบซ้อนเข้าไปตรงกลางเลยนะครับจะ โอเคนะ วิ่งดังตุ๊ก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 นะทางเรียบไม่เป็นไรนะครับ แต่ทางภูเขาก็ยังตุ๊ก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 นะ ไอ้ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ สนิมกินเหลี่ยมน่าจะรูดไปแล้วครับ นี่ครับปัญหาโลกแตกนะเห็นไหมปัญหาเล็กน้อยครับ แต่ว่ารำคาญเสียงเนี่ย งานงอก อันนี้ก็ ทำงานทุกครั้งก็สามขานะ สามขานี้สำคัญนะครับสามขานี้ยังไงก็ต้องมีไว้นะครับ ก็ บางทีถ้าถอดล้อก็ควรเอายางรถนะ ยางรถไว้ตรงนี้สามขาถ้าเราไม่มีสามขานะเอายางรถไปรองไว้ตรงสามขานะครับ เผื่อรถลงมันก็ยังเราก็ยังไม่ตายนะยังไม่แบน ปัญหานะปัญหาเล็กน้อยแต่ บางทีก็เสียเวลานะเสียเวลาเรา อันนี้สำคัญนะครับ ขึ้นไม่แรงทุกครั้งสามขาเพราะว่าไม่แรงเราบางทีมันหลายปีมันจะลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ บางทีมันก็ไม่ลงบางทีก็ลงครับก็ ดีบางทีก็ทำอยู่ครับ มีคนมาบิดเล่นเด็กไม่บิดเล่นก็งานเข้ายังไงสามขาสำคัญนะครับสามขานี่สำคัญมาก ก็ เพื่อนก็ได้สเมงเท่งไปหลายคนแล้วเหมือนกันครับต้องใช้สามขานะครับนี่สำคัญ ก็ดูนะพื้นอ่อนพื้นดินก็ต้องเอาแผ่นปูนมาลองครับแผ่นเหล็กมาลอง ไม้นี่ ถ้าไม่หนาจริงมันจะแตกครับไม้อย่าไปใช้นะแผ่นไม้อย่าไปใช้นะครับส่วนมากมันกรอบ ใช้แผ่นปูนหนาๆหรือว่าแผ่นเหล็กนะแผ่นเหล็กหนาๆมาลองสามขาลองเนี่ยลองตีนแม่แรงครับ แต่พื้นอ่อนมันจะจมนะครับ พื้นอ่อนนี่มันจะจมนะครับก็ต้องปลอดภัยครับ พอพลาดทำมาเป็นสิบๆ ปีพลาดทีเดียวนะครับเรียบร้อยกลับบ้านเก่า